สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมีของมาฝากกันอีกเช่นเดิมค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ ใบนี้เราจะเรียกกันว่า Jessie Tote นะคะ ตัวกระเป๋ามีขนาดเท่าไหร่ รายละเอียดเป็นแบบไหน ฟังก์ชันการใช้งานของเขาสามารถใช้งานแบบไหนได้บ้าง ตัวกระเป๋ามีสายมา2เส้นนะคะ สายยาวที่คุณเห็นแล้วก็สายหูจับที่แอดมินถืออยู่ ตัวสายสะพายยาวของกระเป๋าสามารถถอดออกจากตัวกระเป๋าได้นำไปใช้กับใบอื่นได้นะคะ ส่วน ตัว ฟังก์ชันการใช้งานด้านใน เรามาเริ่มกันที่ตัวกระเป๋าจะมีซิปบนอยู่นะคะ ส่วนภายในนั้นจะมีช่องซิปอีก1ช่อง เดี๋ยวรายละเอียดแอดมินพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันที่คุณเห็นอยู่มีช่องหรือว่า ซิปอยู่ภายในนะคะ แล้วก็ เขาแบ่งฟังก์ชันการใช้งานให้คุณได้ใส่ของ เก็บ เอกสาร ตัวกระเป๋าใบนี้จากซ้ายมือไปขวามือจะมีขนาดอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงของตัวกระเป๋าจากบนลงล่างจะอยู่ที่ 11 นิ้ว สำหรับคนที่ต้องการที่จะใส่แล็ปท็อป 13 นิ้วโอเค ไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ หรือว่าตัว iPad สบายๆเลย ตัวสายอย่างที่บอกค่ะ สายยาว Material ของเขาตัว สายหูจับ ตะขอห่วงจะเป็นสีเงิน สายยาวถ้าคุณไม่ใช้คุณสามารถถอดออกได้ หรือคุณจะใช้ ร่วมกันก็สามารถใช้ได้นะคะสะพายไหล่ได้สะพาย cross body ได้ แต่กระเป๋าลักษณะแบบนี้เราจะถนัดในการใช้งานแบบสะพายไหล่มากกว่า สะพายไหล่ก็จะอยู่ ประมาณนี้ อันนี้แอดมินไม่ได้ปรับตัวสายนะคะ คล้องแขนก็สวยหรือถือเฉพาะตัวหูจับ ก็ได้ ตัวกระเป๋าเป็น Canvas เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องน้ำหนักเราน่าจะโอเค ใส่ของเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้ไม่หนักจนเกินไปในกรณีที่กระเป๋าหรือวัสดุมันเป็น Canvas นะคะ หลายคนรู้จักแล้วก็เข้าใจในวัสดุหรือว่า material ที่เป็น Canvas กันเป็นอย่างดีแล้ว ตัวกระเป๋าด้านข้าง แล้วก็ ที่ก้นจะเป็น สีล้วนนะคะ กระเป๋าใบนี้ไม่มีปุ่ม ในส่วนของก้นกระเป๋า วางไม่ล้ม บางกระเป๋าบางรุ่นเมื่อเราวางไปแล้วเนี่ยมันไม่อยู่ทรงมันก็จะล้มลงมาหรือว่ามันจะนอนไปนะคะ แต่กระเป๋าใบนี้โอเคเลย เมื่อคุณวางลงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เสียการทรงตัวนี่ค่ะ ด้านล่างไม่ได้มีปุ่มใดๆนะคะ แอดมินพาทุกคนดูด้านในแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรอบๆนอกของกระเป๋ากันบ้างว่าตัวกระเป๋าลักษณะ เป็นแบบไหน เราชอบไหมประโยชน์ของเขาอย่างที่บอกมันเหมาะกับเราหรือเปล่า ใส่แท็บเล็ตได้ ใส่โน้ตบุ๊กได้ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์สำหรับสาวๆในวัยทำงานนะคะ ถูกใจชอบใจทักทายกันมาได้ค่ะ กระเป๋าจาก USA ซื้อที่ใช่ใช้ที่